ไม่เห็นจะรู้สึกยุ่งเลยสักวันนะ คิดว่าน่าจะเลือกกล่องกระดาษ
ทำไม
แมว
ดูก็รู้แล้วค่ะว่าใครน่ารักกว่า
งงค่ะ
มีใครเคยพูดอีกก็ถูกอีก
กลางวันเรา
Bombastic
โกงปะเนี่ย
ว่าจะถาม
Criminal offensive
ไม่เห็น
ใช่เค้ก
ไม่ใช่ข้างขวา
ไม่ใช่ขวาไม่อยากอยู่ด้วยที่สุดแล้วค่ะ
คุณมิมิพูดถึงคุณไอให้ฟังหน่อยค่ะ
กดออก
ทำไม
ถึง
ตัวใครตัวมัน
ไม่ทราบว่ามาจาก multiverse ไหนแล้วก็เป็นใครกันคะ
เป็นแมวค่ะเป็นแมวค่ะไม่ไม่ออกไม่ออก
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อมินิกิ
สีประจำตัวเป็นสีอะไรกันคะ
สี
Two thousand years later.
Yellow มะม่วง mango มีดอิโต้
เอองั้นแนะนำตัวอะไรก็ได้สิบวิแล้วกันค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
เราชื่อมินิ
เราชื่อ
แดง
เอ่อแมวมีขนกับหนวดรวมกันกี่เส้นนะคะ
หนูก็ไม่เคยจะคนอื่นเขามีกันกี่เส้นแต่ว่าหนูเป็นสฟิงค์พอเป็นสฟิงค์อะหนูก็เลยไม่รู้ว่า
มีขนประเภทไหน
แต่ว่าเราแปลว่าเป็นกันยังไงบางทีไม่รู้ของเขามาจากแม่น้ำน้อย
สรุปกี่เส้นนะคะ
แปดค่ะ ไม่ใช่สิบหรอ
สามไม่ใช่หรอไม่ต้องสิบสอง
ทำไมถึงเป็นสิบสอง
แต่ปกติห้าหรือเปล่าปกติสองขาวาดหนวดมีแค่หกนะ
อ่ะก็ถูก
ระหว่างคอนโดแมวกับกล่องกระดาษเนี่ยค่ะ แมวเนี่ยเลิกข่วนโซฟากี่โมงนะคะ
ข่วนกระบะทรายค่ะ
คิดว่าน่าจะเลือกกล่องกระดาษ
กล่องหรือว่าคอนโดกันแน่เลิกค่ะ
ชอบกับหมอน
เขาเขาบอกว่าเราจะเลิกข่วนคือคำว่าเลิกข่วนหมายความว่าอะไรอ่ะมันมันแปลว่าอะไรเหรอเลิกข่วน
ไม่นะ
ไม่แต่ว่า
เราไม่เคยเลิกนะ
เราไม่เข้าใจคำนั้นเลยที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้นค่ะ
คืออะไร
เราเป็นแมวผู้ดีนะ
แล้วคอนโดคอนโดเราคือเขาถามเราว่าอะไรนะ
คือเราได้ข่าวมาว่าแบบพวกคุณจะมายึดครองโลกอะค่ะเลยอยากรู้ว่าหากยึดครองโลกได้สำเร็จแล้วจะปกครองโลกด้วยวิธีการอะไร คืออยากให้อธิบายนโยบายแล้วก็เรื่องการบริหารโลกมนุษย์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ขอคำถามใหม่ได้ไหมคะ
ยาวไปอ่ะ
ไม่เข้าใจเลยค่ะ
ขอสั้นๆให้เขากระชับความ
รู้สึกว่า เอ ไอ ในหูใช้งานไม่ค่อย
แปลภาษา
แปลภาษาไม่ทัน
ขออีกทีค่ะขออีกที
นมจืด
แต่มนุษย์ไม่น่าจะอยากได้นมจืดนะ
เขาอาจจะอยากกินนมช็อกโกแลต
แล้วปกติเขาชอบกินอะไรกันอ่ะสองขา เราจะได้เอาสิ่งนั้นมาให้เขาไง
หลอกล่อเขา
นมเราหาได้อยู่แล้ว
เราน่าจะ
บอกความน่ารักของตัวเองให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็ดูเอาเลยสิคะ
ไม่แน่ใจว่ารู้จัก iPhone หรือเปล่า แต่ว่าระหว่าง iPhone สิบหก Pro Max กับ Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ย มีนโยบายจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อคะ
มันกินได้ไหมอ่ะ
อันนี้คือสิ่งที่มนุษย์ใช้กัน
มันคือเค้กหรือเปล่า
เอาไว้ใช้ทำอะไร
ขอขอโทษค่ะ มันมันคืออุปกรณ์สื่อสารนะคะ จากจากสมมติว่าเราอยู่ประเทศไทยแล้วเราสามารถสื่อสารไปที่ประเทศญี่ปุ่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวเขาไม่ได้ใช้นกพิราบกันอยู่หรอ
ของไร้สาระที่สุดในกระเป๋าของทุกคนคืออะไรคะ
ไม่มีค่ะ
เราไม่มีกระเป๋า
เขาเรียกว่า
ทุกคน
ของเรา
มีสาระ
ไม่มีอะไรไม่มี
สาระกว่านี้ไม่มีแล้ว
โดยเฉพาะผ้าห่มที่สุดแล้ว
โลกมนุษย์เนี่ยค่ะเขาชอบเสี่ยงดวงกันมากๆเลยอยากรู้ว่าวิธีทำให้เราถูกหวยเนี่ยมีแนวทางให้พวกเราถูกหวยไหมคะ
หวยคืออะไร
อะไร ถ้าถูกหวยเราจะได้อะไร
ได้เงินค่ะ
เงินเอาไปทำอะไร
เราไปทำอะไรได้
อาจจะเป็นสิ่งที่พวกสองขาชอบก็ได้นะ
หวยปลาทู
แล้วทำไมถึงชอบอ่ะ
เราอาจจะต้องศึกษาไว้
ทำไม
เอ่อปกติเนี่ยเราใช้เสียงในกระปุกอะไรกันคะ
ไม่นะคะ ใช้เพื่อนปลุก แมวไหนตื่นก่อนแมวนั้นก็เป็นคนปลุกค่ะ
แมว
แต่ปกติ
แต่แมวตัวนั้นไม่ใช่เรา
กว่าจะได้รวมตัวกันเป็นแก๊ง Neko Pon เนี่ยกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยคืออะไรวุ่นวายมากกว่ากันคะ
เขาเป็นใครเหรอคะ
ประธานาธิบดีคืออะไรอ่ะ
อะไรนะประธาน
คนที่ให้ขนมเราเหรอคะ
เนี่ยไม่ทำการบ้านไงเขาคือหัวหน้าของพวกสองขาไง
อะแล้วอะไรวุ่นวายกว่ากันนะคะ สรุปคำถาม
คือดู
ยังดูไม่ออก
เขาถาม
จริงแค่นี้ก็ดูออกแล้วว่าพวกเราเรียบร้อยกันขนาดไหน
เรียบร้อยกันขนาดเนี้ย
เออไม่เคยที่จะแตกตื่นกันไม่เคยแย่งพูด
ระหว่างว่างจนไม่มีอะไรทำหรือยุ่งจนไม่มีเวลานอนเลือกอะไรกันคะ
ต่อให้ยุ่งก็นอนอยู่ดี
เรื่องนอนอย่างเดียว
ทำไมเราต้องไม่นอนด้วยในเมื่อการเป็นแมวแมวเราต้องนอนด้วย แปดแก้ว การเป็นแมวมันไม่ได้ง่ายนะคะทุกคนในหนึ่งวันเรามีภารกิจที่ต้องนอน
อะไรแบบไม่เห็นจะรู้สึกยุ่งเลยสักวันนะ
พูดถึงเพื่อนข้างๆให้ฟังหน่อยค่ะ
ข้างซ้ายหรือข้างขวา
ค่ะ
ขอขอโทษค่ะข้างซ้ายแล้วกันค่ะ
ซ้ายซ้ายของคนถามหรือว่า
ไม่ได้อะ
ซ้ายคือข้างไหนอะ
อย่าบอกนะว่า
นี่หรือเปล่า
หนูไม่แน่ใจ
ฉันเป็นแมวฉลาด
อันนี้ซ้ายซ้ายของเราหรือว่า
ซ้ายนี่ไง
ซ้าย
ซ้ายขวา
ขอขอโทษค่ะงั้นเดี๋ยวบอกก็ได้ค่ะ คุณเอนดูพูดถึงคุณโน้ตเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
คือจริงๆอะถ้าเกิดเทียบเรากับโน้ตเพลงอะเราน่ารักกว่า
อ่าต่อไปคุณลิลีพูดถึงคุณเอนดูให้ฟังหน่อยค่ะ
ดูก็รู้แล้วค่ะว่าใครน่ารักกว่า
ต่อไปคุณไอใช่ไหมคะ คุณไอพูดถึงคุณลิลีให้ฟังหน่อยค่ะว่าเขาเป็นแมวยังไงค่ะ
เป็นแมวที่อยู่ด้วยแล้วก็สนุกดีค่ะ เสียงหัวเราะอร่อยมาก
คุณมิมิพูดถึงคุณไอให้ฟังหน่อยค่ะ
น่ารักกว่าสีเหลืองค่ะ
คุณมินิกิฟพูดถึงคุณมิมิให้ฟังหน่อยค่ะ
ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากอยู่ด้วยค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นแมวที่ไม่อยากอยู่ด้วยที่สุดแล้วค่ะ
คุณเนโกะพูดถึงคุณมินิกิฟหน่อยค่ะ
ก็ดีค่ะ
คุณโน้ตเพลงพูดถึงคุณเนโกะให้ฟังหน่อยค่ะ
เป็นแมวเด็กที่น่ารักดี แต่บางทีก็ซน
โอเคขอบคุณนะคะ อันนี้คือข้างซ้ายของทุกคนค่ะ
ไม่ใช่ข้าง
ไม่ใช่ขวา
ความสามารถที่ไร้ประโยชน์ที่สุดของตัวเองคืออะไรคะ
งงค่ะ
การนอนครบแปดแก้วนับเป็นความสามารถไหมคะเราเป็นแมวเราแค่น่ารักก็พอแล้ว
ไม่ดีก็ถูกอีก
ถ้ามีแล้วรวยไหม
เธอจะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
เงินนี่เหมือนผดด้วงไหมอ่ะเขายังใช้กันอยู่ไหมอ่ะ
ใครเป็นคน
ที่เขาเอาไว้แลกข้าวแลกปลาอะไรอย่างเงี้ย
เธอไปอ่านจากไหนเนี่ย
ข้อมูลจากไหนอ่ะ
ไม่รู้เราลอกกันบ้านเพื่อนข้างๆอีกที
คิดว่าพวกสองขาค่ะ ได้ประโยชน์อะไรจากการดูคลิปนี้คะ
ที่กดเข้ามาก็เพราะว่าน่ารักไม่ใช่เหรอคะ
ก็แค่อยากดูหน้าเราไม่ใช่เหรอคะ
คิดว่าคนดูคลิปนี้เนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังดูค่ะ
น่าจะกินข้าว
กำลังแอบกินนมยั่วเราอยู่หรือเปล่าเนี่ย
กำลังอู้งานค่ะ พวกสองขาชอบอู้งาน
กำลังกั้นยิ้มค่ะ
จริงๆแล้วเราจริงจังนะ
น่าจะกำลังงงมั้งคะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่างงกับอะไร
รบกวนฝากผลงานให้สองขากดติดตามช่องนี้ให้หน่อยค่ะ
ผลงานเหรอ
ช่องคืออะไรอะคะ
คือถ้าสมมติว่าเข้ามาได้ แล้วไม่รู้จะกดที่ไหน
กดออก
ทำไมเลื่อนไปนิดเดียวเดี๋ยวมันก็กดได้ เขาจะชอบใช้คำว่าอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
ปักตะไคร้ปะ
ก็เอาเป็นว่าฝากด้วยแล้วกันนะคะ
ช่วยตั้งชื่อคลิปนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ถึง
ตัวใครตัวมัน
โอเคขอบคุณค่ะ
จบแล้วเหรอคะ
ไหนเขาบอกว่าจะให้นมกลางวันเรา
โกงปะเนี่ย
ก็จะถามเราจะ
Criminal offensive
ไม่เห็น
ใช่เค้กอยู่ไหน
มนุษย์ขี้โกงอย่างนี้ทุกคนเลยปะ
จริงนั่นดิ
เขาหลอกเราด้วย
มันหอมมาก
ทำไมฉันไม่เห็นได้เลย
มันอยู่ในซอง
คือถ้าสมมติว่าเข้ามาได้แล้วไม่รู้จะกดที่ไหนทำไม
แป๊บนึงขอขำให้เสร็จก่อนหนูขอขำก่อนหนูจมูกบานแล้วพี่
เราเป็นแมวสฟิงค์
หนูไม่มีหนวด
ทำเสียงตอนไอปลุกให้ฟังหน่อย
ปลุกยังไงอะทุกคนปกติฉันปลุกพวกเธอยังไงนะ
เมียวไม่ไม่ไม่ใช่ต้องเป็นแบบแมวแมวอย่างนี้เลย
ไปเจาะยาง
ไม่ไหวแล้วจะเป็นต่อย
เราเป็นดาราลูกใจเย็น
อ๋ออ๋อขอโทษค่ะ